No! Let me out! Let me out! Let me in!
ภาพที่แมรี่แอนได้เห็นเมื่อนั่งลงไปบนรถเข็นของริชาร์ดก็คือวันที่โทมัสรู้ความจริงเกี่ยวกับการกระทำอันเลวร้ายของเพื่อนของเขาต่อลิลี่แอนลูกสาวของโทมัสรวมไปถึงความจริงเกี่ยวกับพลังที่โทมัสครอบครองไว้นั้นคล้ายคลึงกับตัวเอกมากๆทว่าที่แตกต่างออกไปก็คือสปิริตโทมัสนั้นดูเหมือนจะมีตัวตนมีความคิดเป็นของตัวเองไม่เหมือนกับพลังของแมรี่แอนที่เธอยังเป็นคนเดิมอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Material World หรือว่า Spirit World ก็ตาม จากนั้นเรื่องราวก็ได้พาเราเข้าไปสู่โลกภายในจิตใจของริชาร์ด อีกครั้งในตอนนี้ตัวเอกจะกลายมาเป็นโทมัสร่างวิญญาณแล้วด้วยครับ การสำรวจทำให้เราได้เจอกับบ้านในวัยเด็กของเขา บ้านที่เป็นต้นกำเนิดนิสัยด้านมืดของครูสอนศิลปะผู้นี้ โดยประเด็นในเรื่องที่เกมบอกเล่าจะไล่ลำดับมาดังนี้เลยครับ ริชาร์ดในวัยเด็กก็เป็นคนที่สดใสตามวัยของเขาตามปกติ กระทั่งจุดเปลี่ยนนั้นเกิดขึ้นเมื่อสงครามโลกกำลังคืบคลานเข้ามาในโปแลนด์ ส่งผลให้พ่อต้องออกจากบ้านไปเข้าร่วมกองทัพจนกระทั่งเขาได้เสียชีวิตลงในที่สุด ตามข้อมูลที่กองทัพได้ส่งจดหมายมาแจ้งกับครอบครัวในภายหลัง ข้อมูลต่อมาก็คือพลังของสปิริตโทมัสที่เขาสามารถสะสมความเศร้าและความโกรธในสถานที่ต่างๆมาเป็นพลังเพื่อใช้เปิดทางหรือใช้เปิดที่ซ่อนที่ถูกปิดกั้นเอาไว้ มันแตกต่างจากแมรี่แอนที่จะใช้ Spirit Energy มาเป็นพลังในการป้องกันตัวและก็ฟื้นฟูสิ่งต่างๆ จากนั้นเราจะเข้าไปภายในความทรงจำของภาพที่เป็นลักษณะของสวนใกล้ๆบ้านของริชาร์ดครับ สิ่งของที่เราสำรวจเจอภายในจะเป็นตัวช่วยเล่าความสัมพันธ์ของเด็กชายกับเพื่อนในวัยเด็กอย่างโรส
On, Richard.
จากบท สนทนานั้น
My arms are getting tired.
ทำให้เรารู้ว่าโรสคงมีฐานะไม่ดีสักเท่า ไหร่แต่ก็ได้เด็กชายที่เอาขนมมาแบ่งให้ทุกวันนะครับ
Almost done.
อีกทั้งดูเหมือนว่าโรสจะเป็น puppy love ของเด็กน้อยริชาร์ดอีกด้วย
Thank you, Richard. I can't tell you how much this means to me. Dad, I protect you.
ทีนี้ในขณะเดียวกันปมปัญหาภายในบ้านก็เกิดขึ้นเพราะแม่ที่เสียสามีไปก็แต่งงานใหม่กับชายคนหนึ่งครับหมอนี่ก็มาตามสูตรคนเลวเลยครับกินเหล้าชอบด่าชอบใช้กำลังแน่นอนว่าการกระทำของพ่อเลี้ยงก็ส่งผลมาเป็นบาดแผลในจิตใจของริชาร์ดด้วยซึ่งพอในบ้านมีปัญหามันก็ส่งผลลามไปถึงความสัมพันธ์กับโรสที่เธอก็พยายามถามไถ่ด้วยความเป็นห่วงเด็กชายแต่ว่าริชาร์ดก็เลือกที่จะไล่เด็กสาวไปเพราะอารมณ์ของเขาในตอนนั้นมันขุ่นมัวมากๆ
Stay back, or I'll cut you again. Just let me. Get the hell away from me!
ความเฮ่ของพ่อเลี้ยงได้นำไปสู่จุดแตกหักเมื่อแม่ตัดสินใจบอกเรื่องบางอย่างกับคนกลุ่มหนึ่งซึ่งผมต้องย้ำก่อนว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นการตีความจากผมเองนะครับเพราะว่าตัวเนื้อเรื่องไม่ได้เล่าชัดเจนมากนักผนวกกับมันอาจจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับสภาพทางการเมืองของโปแลนด์ในตอนนั้นด้วยทีนี้การตีความของผมก็คือแม่ไปบอกกับเจ้าหน้าที่ในเชิงใส่ไฟว่าสามีใหม่ของเธอนั้นมีพฤติกรรมที่เป็นกบฏต่อชาติโดยเฉพาะการส่งเสบียงส่งอาหารให้กับฝ่ายต่อต้านพร้อมกับการจัดฉากต่างๆขึ้นมานะครับส่งผลให้พ่อเลี้ยงโดนข้อหาความผิดกระทั่งหมอนี่ก็หนีไปผูกคอตายในบ้านในที่สุด
Swiftly punished!
Couldn't have happened to a nicer guy.
จากนั้นซีนต่อมาเราจะกลับไปในสวนที่โรสกับริชาร์ดเล่นกันบ่อยๆ ความประหลาดก็คือเราจะพบว่าโรสนั้นเสียชีวิตไปแล้ว กับการพบความจริงบางอย่างของเธอนะครับว่าเด็กสาวก็มีส่วนเกี่ยวข้องในการช่วยเหลือฝ่ายกบฏนั่นทำให้เธอนั้นถูกฆ่าไปด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมต้องย้ำอีกทีนะครับว่าหลักฐานมันไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นนะ ผมอาจจะเข้าใจผิดก็ได้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วปมปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นในครอบครัวก็ทำให้ริชาร์ดนั้นมีปีศาจฝังรากลึกอยู่ในจิตใจของเขา และมันก็คืออสุรกายที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ไกลๆตัวนั้นนั่นเอง
No. You're not Rose? Is that you?
เรื่องราวในจิตใต้สำนึกจบลงโดยการที่สปิริตโทมัสได้ทำลายตัวตนของริชาร์ดให้สลายไป ส่งผลให้เขากลายเป็นผักไปในที่สุด ยังไงก็ตามแมรี่แอนที่ตื่นขึ้นหลังจากได้รู้ความจริงก็พบว่าตรงหน้าเธอก็คือชายอีเทอร์ อสุรกายที่ยังหลงเหลือจากตัวตนอีกส่วนหนึ่งของริชาร์ดที่ยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด หมอนี่พยายามทำร้ายตัวเอกนะครับพร้อมกับยืนยันให้เราว่าพลังของโทมัสก็คือเขาสามารถแยกและก็ทำลาย soul ของคนอื่นได้ ส่วนในฝั่งพลังของแมรี่แอนนั้นจะเป็นการปลดปล่อยวิญญาณให้ไปสู่สุคติซะมากกว่าเมื่อชายอีเทอร์สัมผัสได้ถึงพลังของหญิงสาวเขาก็เลยยุติการโจมตี และเปลี่ยนเป็นขอให้เราปลดปล่อยเขาออกไปจากที่นี่แทน ซึ่งแมรี่แอนก็จัดให้ตามที่ขอครับ ส่งผลให้ร่างวิญญาณร้ายของริชาร์ดตนนี้สลายไปในที่สุด แต่ว่าก่อนไปเขาได้ทิ้งคำปริศนาเกี่ยวกับตัวตนที่แท้จริงของเราเอาไว้ว่าแมรี่แอนก็คือ The Girl from the Red House หรือว่าเด็กสาวจากบ้านสีแดง ซึ่งคำนี้ตัวเอกจะต้องค้นหาคำตอบกันต่อไปครับ
Be gone! Richard. The Red House.
เมื่อทุกอย่างคลี่คลายเราจะพบว่าตอนนี้ตัวเอกเดินทางมาถึงด้านหลังรีสอร์ทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตรงหน้าเป็นป่าที่เราต้องเดินหน้าเข้าไปครับ ในขณะเดียวกันแมรี่แอนก็รู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างเรียกเธอเข้าไปในนั้นจริงๆ เอาละครับ และนี่จะเป็นช่วงที่เราจะต้องสำรวจเก็บข้อมูลกันอีกครั้ง ซึ่งผมขออนุญาตเล่าแบบสรุปให้ฟังดังนี้เลยนะครับ ประเด็นแรกก็คือเมื่อริชาร์ดกลายเป็นผักไปแล้วนะครับ ดูเหมือนว่าเหตุการณ์จะดำเนินต่อไปจากวันนั้นอีก 3 ปี อ้างอิงจากข้อมูลบันทึกในโปสการ์ดของฟรานซิสผู้นี้ ฟรานซิสนั้นเป็นเหมือนคนงานที่เป็นผู้ช่วยจัดการงานทั่วๆไปในรีสอร์ท และมันจะมีโปสการ์ดแบบนี้ของเขาเขียนอีกหลายฉบับเลยเลยครับ เพราะว่าปลายทางที่ฟรานซิสเขียนส่งไปให้ก็คือคนรักของเขานั่นเอง ประเด็นที่ 2 ลิลลี่ถูกโทมัสจับไปขังเอาไว้ด้วยเหตุผลบางอย่าง ข้อมูลนี้ได้จากการสำรวจภายในนีวาเนเจอร์พาร์คนะครับ อีกทั้งเรายังได้เจอกับกวางที่นอนตายกับเส้นสายสีดำบนร่างอีก 2 ตัวด้วย แล้วก็ยังได้เจอกับเพื่อนใหม่อย่างเจ้าสุนัขตัวนี้ที่จะคอยนำทางให้กับเราครับ
What you got there?
ข้อมูลที่ 3 ศพของฟรานซิสและต้นกำเนิดการสังหารหมู่ในนีวารีสอร์ทเราจะพบว่าบันทึกที่เขียนโดยฟรานซิสนั้นยืนยันอีกครั้งนะครับว่าเขาได้ยินเสียงของลิลลี่ถูกขังเอาไว้ในห้องลับจริงๆ เด็กน้อยส่งเสียงร้องให้ช่วย และเขาทนไม่ได้ที่โทมัสทำแบบนั้นกับลูกตัวเอง ฟรานซิสจึงตัดสินใจไปปล่อยเด็กสาวออกมาและไม่นานหลังจากนั้น การฆาตกรรมสังหารหมู่ก็เกิดขึ้น
What's wrong, boy? Is someone in there?
I'm sorry. I'm so sorry.
Hello?
I wish I could see you again. I miss you so much. Why did I stay? Why did I let it out? They're all dead. Because of me.
What the hell?
And I'm still here. I shouldn't be.
Hey. You all right in there?
You shouldn't be. I can see you. And that means it can see you too.
Oh.
ข้อเท็จจริงเรื่อง นี้ได้รับการยืนยันจากศพของเขาเองที่มีรอยเส้นสายสีดำด้วยเหมือนกันครับผนวกกับเสียงความทรงจำที่สะท้อนออกมาว่าเขารู้สึกผิด
What else did you expect?
เขาไม่น่าทำแบบนั้นเลย เขาน่าจะเชื่อโทมัสตั้งแต่แรก ซึ่งไม่นานปีศาจเดอะมอลก็ปรากฏตัวเพื่อไล่จับแมรี่แอนโดยมีเจ้าสุนัขตัวเดิมขัดขวาง แล้วก็ยื้อเวลาเอาไว้จนกระทั่งตัวเอกหลบหนีไปได้อีกครั้ง จนเธอได้พบกับแซสเน็ตเข้าจนได้
Broken record. Fuck.
Don't run!
Sadness, is that you?
ความจริงที่หญิงสาวรู้มาทำให้การพบกันคราวนี้ไม่เหมือนเดิมครับแมรี่แอนรู้ทั้งชื่อของลิลลี่แล้วก็ตัวเด็กน้อยเองก็มีหน้ากากใบหน้าพร้อมแล้วนั่นก็แปลว่าเราสามารถส่งเธอไปสู่สุคติได้แต่ว่าลิลลี่กลับบอกกับเราว่าเธอไปไม่ได้ในตอนนี้ครับอีกทั้งอสุรกายนั้นไม่ได้สนใจเธออีกต่อไปแล้วเพราะว่ามันต้องการตัวแมรี่แอนมากกว่าซึ่งถ้ามันทำสำเร็จหมอนั่นจะสามารถออกไปจาก Spirit World แล้วก็สังหารทุกคนก่อนจะแยกทางกันอีกรอบนะครับลิลลี่ได้ย้ำว่าสิ่งที่แมรี่แอนต้องทำก็คือการฟื้นความทรงจำของตนเองกลับมาให้ได้ทั้งความฝันเปลวเพลิงและก็ The Red House ซึ่งความจริงนั้นรอเราอยู่อีกไม่ไกลแล้วแหละครับ
It's you. You have to remember. The dream. The fire. The red house.
เราจะสำรวจต่อไปตามทางจนได้เจอกับบ้านเก่าหลังหนึ่งในนั้นจะมีทั้งอาคารที่เป็นเหมือนการาจที่แยกออกมาด้านนอกกับตัวบ้านที่อยู่ใกล้ๆครับและแน่นอนนะครับว่าชิ้นส่วนของข้อมูลจะกระจัดกระจายเหมือนเดิมซึ่งผมขออนุญาตเล่าแบบสรุปไปเลยนะครับ ข้อแรกก็คือเสียงผู้ชายปริศนาที่เราได้ยิน Spirit Echo ของเขาผ่านโทรศัพท์ในวิดีโอเนื้อเรื่องตอนที่แล้ว
Looking for this little girl.
คราว นี้พลัง Echo กำลังบอกกับเราว่าหมอนั่นเจอตัวลิลลี่เข้าจนได้และดูเหมือนว่าภารกิจของเขาก็คือการตามมาหาโทมัสครับ
Father doesn't like it when I talk to strangers.
โดยไทม์ไลน์ของเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงวันที่
Man,
27 กรกฎาคม ปี 1983 ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นช่วงที่อยู่หลังเหตุการณ์ที่ริชาร์ดกลายเป็นผักไปแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงช่วงที่มีการ สังหารหมู่อีกทั้งเขายังมีการพูดถึง Gemini Case ที่คงหมายถึงตัวตนของโทมัสอีกด้วย
Go away, or I'll scream.
July 27th, 1983. The Gemini case. The investigation is moving along.
You're one to talk.
ข้อที่ 2 การรับมือของโทมัสเราจะเจอข้อความที่บ่งบอ
This was your bright idea.
กว่าโทมัสเองก็รู้ดีว่าเขากำลังถูกตามล่าจากคนกลุ่ม
Oh, they're already on to us.
หนึ่งอยู่กระทั่งแมรี่แอนได้เจอไฟแช็กอันหนึ่งการสัมผัสมันทำให้เธอย้อนไปเห็นความทรงจำของโทมัสอีกครั้งในตอนที่เขาเจอกระเป๋าเอกสารของชายปริศนาเข้าจนได้ครับ
Just want to I can Okay, let's see who you really are.
เอกสารด้านในระบุว่าหมอนี่เป็นเจ้าหน้าที่พิเศษของโซเวียตซึ่งคงหมายถึงเจ้าหน้าที่จากหน่วย KGB นั่นเองทว่าไม่นานไม่ได้รู้ความจริงเขาก็ถูกโจมตีโดยเจ้าของเอกสารซึ่งตำรวจลับจากโซเวียตนายนี้มีชื่อว่าเฮนรี่วิลนั่นเอง
That's no way to talk about a government agent, comrade. Wake
Comrade. Socialism ain't gonna build itself.
ทอมัสฟื้นขึ้นมาอีกครั้งพร้อมกับพบว่าตัวเองนั้นถูกจับมัดกับเก้าอี้ จากนั้นข้อมูลจากบทสนทนาของคนทั้งสองก็พรั่งพรูออกมารัวๆเลยครับ ใจความโดยสรุปก็คือ KGB นั้นได้หลักฐานข้อมูลของนาซีมาว่าเมื่อหลายปีก่อนในช่วงสงครามโลก นาซีได้เจอเด็กน้อยคนหนึ่งจากเหตุการณ์ Warsaw Uprising ในโปแลนด์ พวกมันสังหารพ่อแม่ของเด็กคนนั้น แต่ว่าเลือกที่จะรักษาชีวิตของทอมัสเอาไว้ เพราะรู้ว่าเด็กน้อยอายุ 3 ขวบคนนี้มีความสามารถพิเศษบางอย่างที่อาจจะเป็นประโยชน์กับพวกมันได้ ส่งผลให้ทอมัสนั้นถูกขังเอาไว้เพื่อศึกษาวิจัยโดยนักวิทยาศาสตร์นาซีอยู่หลายปี กระทั่งสงครามได้จบลงและดูเหมือนว่าเขาจะหลบหนีออกมาจนได้ในที่สุด
But then, poof.
ทีนี้ข้อมูลเหล่านั้นที่ตกไปสู่มือของ KGB พวกเขาก็เลยส่งเฮนรี่ให้มาทำภารกิจลับ เพื่อสืบหาเบาะแสของคนที่มีพลังดังกล่าว กระทั่งเขาก็ได้เจอกับทอมัสนะครับ เขาอยากรู้รายละเอียดของพลังพิเศษก็เลยลงมือซ้อมทอมัส รวมทั้งถึงกับจัดการเผาบ้านที่ลิลลี่อยู่ด้านในด้วย ทอมัสที่เห็นภาพตรงหน้าก็สติแตกแล้วก็ลงมือใช้พลังของตัวเองจัดการกับเฮนรี่
Time's running out.
What did you do?
Here. See for yourself.
No! You sick fuck! Let me out of here! Let me out!
Oh, they're still in there, Thomas. Will you show me now?
I will, comrade. Whatever it takes. Fucking finally. I thought he'd
เอาละครับเมื่อเข้ามาแล้วคุณผู้ชมจะเห็นว่าโลกในจิตใต้สำนึกของเฮนรี่นั้นเต็มไปด้วยเอกสารต่างๆ โดยเอกสารเหล่านั้นก็จะมีทั้งบันทึกของนาซีเกี่ยวกับการทดลองใน Gemini Case Split Theory ทฤษฎีการแยกร่าง หรือว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งเข้ามาในห้องทดลองที่ทอมัสถูกขังเอาไว้ ทว่าเขาไม่ได้กลับออกมาในสภาพปกติ แต่ตกอยู่ในสภาพไร้การตอบสนองแบบเดียวกับริชาร์ด มันจึงไม่แปลกที่ KGB ตามเจอตัวทอมัสนะครับ เพราะเหตุการณ์ในอดีต มันตรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับข่าวการสิ้นสติของครูสอนศิลปะณนิวารีสอร์ทนั่นเอง
Fuck. Weird.
เรายังได้เจอกับข้อมูลเกี่ยวกับตัวตนของเฮนรี่ด้วยนะครับ ทั้งการที่เขาแจ้งจับพ่อตัวเองที่แอบขโมยอาหารจากรัฐมาขายอยู่นาน ซึ่งโทษของข้อหาลักขโมยก็คือการประหารเท่านั้น รวมทั้งเหตุการณ์ในวัยเด็กที่พ่อของเขามักจะกดดันและก็ใช้กำลังกับเฮนรี่ กระทั่งเด็กหนุ่มเติบโตจนได้ร่วมสังกัด KGB และก็ได้ร่วมงานตามหาทอมัสมาในที่สุด
Misery. And stay the fuck down!
นะครับจากนั้นก่อนที่สปิริตโทมัสจะไปถึงตัวเฮนรี่ในวัยเด็กนะครับเขาก็ยังได้เห็นว่าชายปริศนาคนนี้เองก็มีครอบครัว มีลูกน้อยที่รอการกลับบ้านด้วยเหมือนกัน จนท้ายสุด เส้นทางก็ไปจบตรงที่ห้องขังที่เด็กน้อยรออยู่ด้านใน ปัญหาก็คือเฮนรี่ไม่ใช่เหยื่อนะครับแต่เขาคือนักล่า และนี่เป็นกับดักที่หมอนั่นวางเอาไว้เพื่อรอการมาถึงของเราอยู่แล้วตั้งแต่แรก โดยก่อนที่จะไปถึงฉากสุดท้ายของวิดีโอนี้นะครับ The Moof ขออนุญาตฝากผู้สนับสนุนช่องเอาไว้เช่นเคยนะครับ ทั้ง Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ไอทีทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กการ์ดจอมอนิเตอร์และก็อื่นๆอีกมากมายครับ โดยนับตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์คุณผู้ชมที่สั่งซื้อสินค้าจาก advice.co.th สามารถใช้โค้ด AMOOF เพื่อเป็นส่วนลดได้ด้วยนะยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับนึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับและ Ophtus แว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวี ด้วยคุณสมบัติต่อแสงสีฟ้าที่ทำให้ใส่สบาย อีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบาแต่ก็ทนทานตกไม่แตกทำไม่งอไม่หัก คุณผู้ชมที่สนใจสามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook.com/ophtus และถ้าใช้โค้ด The Moof จะได้รับส่วนลดอีก 100 บาทอีกด้วยนะเอาละครับความจริงของเหตุการณ์ทั้งหมดคืออะไรมาดูไปพร้อมๆกันเลยครับ
There is no child. There is only
Your tricks won't work on me, old man!
Please, no! No, no!
Daddy?
Marianne?
I remember. It's him. It was always him. Thomas.
Thomas is gone.
You're too late, girl.
It's you. You tried to kill us. What did you do to her? What did you do to Liliane?
Me? I was already dead. Your father made sure of that. You didn't know. That's a good one. Little Marianne forgot her own daddy.
Then who was it? Who killed her? I saw her ghost. What happened to her?
Beats me. Was it the nurse? The painter? The monster from under the bed? Maybe. Maybe. It was her own papa.
What the hell are you talking about? He wanted to save us. To save her.
Maybe. In a way, that's exactly what he did.
Oh, God. This is fucking madness.
Yes, this place. It reeks of it. Madness, grief, and suffering. They're all around you. Just give it a sniff.
Then it's about time to clean it up. Once and for all. I'm sending you where you belong. Henry! Thomas Rekovich.
My father. Was he the man on the pier? The man with the gun? The murderer from my dream? How could he? Why? I needed to know what happened after the fire. What happened to them. To me. Oh.